ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนอนุบาลบ้านเหนือเขมราฐ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา อุบลราชธานีเขต 2 ด้วยความยินดียิ่ง คณะครูกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ผู้ขอรับการประเมิน มีรายนามดังต่อไปนี้ 1. นางสกุณาปัจสา ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ อายุราชการ 32 ปี 2 เดือน วุฒิการศึกษา ครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกการประถมศึกษา วิทยาลัยครูอุบลราชธานี ชั่วโมงสอนตามตารางเรียน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 21 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 18 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ประเด็นท้าทาย การพัฒนาทักษะการคิดคำนวณจากการใช้สูตรคูณ เรื่องการคูณและการหาร โดยใช้กิจกรรม BBL คัพซอง ท่องสูตรคูณ ร่วมกับวิธีการแบบเปิด Open Approach ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3/1 2. นางสาวแพงจิตแสนสุข ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ อายุราชการ 25 ปี 2 เดือน วุฒิการศึกษา ศึกษาศาสตร์บัณฑิต สาขาประถมศึกษา มหาวิทยาลัยขอนแก่น ครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิจัยและประเมินผลการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ชั่วโมงสอน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 20 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 20 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ประเด็นท้าทาย การพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา วิชาคณิตศาสตร์ เรื่องเศษส่วน ด้วยการจัดการเรียนรู้ ใช้ปัญหาเป็นฐานเชื่อมโยงกับวิธีการแบบเปิด Open Approach ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5/2 3. นางสาวพัชริยาจันทรมานิต ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ อายุราชการ 8 ปี วุฒิการศึกษา ปริญญาตรี สาขาคณิตศาสตร์ ครุศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ชั่วโมงการสอน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 รวม 23 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 รวม 24 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน รายวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องการบวกและการลบเศษส่วน ด้วยการจัดการเรียนรู้แบบเปิด Open Approach ร่วมกับแบบฝึกทักษะชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 4. นางทัศนีวรรณวงโสภา ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ อายุราชการ 7 ปี 9 เดือน วุฒิการศึกษา ครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาคณิตศาสตร์ ชั่วโมงสอน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 20 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 20 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 5. นางสาวปรนันท์ศรีบูพิมพา ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ อายุราชการ 7 ปี วุฒิการศึกษา การศึกษาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาคณิตศาสตร์ ชั่วโมงสอน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2561 21 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 23 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ประเด็นท้าทาย การพัฒนาทักษะการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โดยใช้แบบฝึกทักษะคณิตศาสตร์ Math Warm Up ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จำนวน 20 ชุด 6. นางสาววานิชชอบเสียง ตำแหน่งครู ไม่มีวิทยาฐานะ อายุราชการ 2 ปี 9 เดือน วุฒิการศึกษา วิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาคณิตศาสตร์ ชั่วโมงสอน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 21 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 24 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ประเด็นท้าทาย การพัฒนาทักษะการแก้ปัญหา เรื่องการบวกจำนวน 2 จำนวน ที่ผลบวกไม่เกิน 10 โดยใช้วิธีการเปิด Open Approach ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1/2 และ 7 นายกสิพัฒน์สายสมบัติ ตำแหน่งครู ไม่มีวิทยาฐานะ อายุราชการ 2 ปี 5 เดือน วุฒิการศึกษา ครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาคณิตศาสตร์ ชั่วโมงสอนตามตาราง ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 23 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 24 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ประเด็นท้าทาย การพัฒนาทักษะกระบวนการคิดทางคณิตศาสตร์เรื่อง รูปสี่เหลี่ยม โดยใช้วิธีการแบบเปิด Open Approach ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 คณะครูกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนอนุบาลบ้านเหนือเขมราฐ จัดการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียน โดยวางแผน สร้างและพัฒนาหลักสูตร ออกแบบและจัดกิจกรรมการเรียนรู้ พัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี การวัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ ศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา การดำเนินงานตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ร่วมกันปฏิบัติงานวิชาการ อาทิ การอบรมเชิงปฏิบัติการ โครงการหลักสูตรการออกแบบชั้นเรียนคณิตศาสตร์ เพื่อส่งเสริมสมรรถนะการคิดขั้นสูงในยุคดิจิทัล ด้วยนวัตกรรมการศึกษาชั้นเรียน ด้วยวิธีการแบบเปิด Thailand Lesson Study Incorporate Open Approach TLSOA และร่วมกันจัดการทดสอบวัดความสามารถทางคณิตศาสตร์ครั้งที่ 1 ปีการศึกษา 2566 ระดับประถมศึกษา เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียน ได้ทดสอบสมรรถนะความสามารถทางคณิตศาสตร์ ทั้งนี้ คณะครูและกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ยังส่งเสริมและสนับสนุนให้ผู้เรียนได้พัฒนาศักยภาพ โดยการเข้าร่วมทดสอบแข่งขันในหลากหลายรายการ เช่น การสอบวัดสมรรถนะทางคณิตศาสตร์ ซึกเข่ง การประเมินและพัฒนาสู่ความเป็นเลิศทางคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ทีเด็ด การนำนักเรียนเข้าทดสอบความสามารถณโรงเรียนเบญจมมหาราช และโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัย โดยการประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย ในการส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียน คณะครูมีการพัฒนาตนเอง มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ นำความรู้ ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ โดยการสนับสนุนและพัฒนาผู้เรียนให้มีความสามารถในการเข้าร่วมการแข่งขันในกิจกรรมทางคณิตศาสตร์ ระดับเครือข่าย และระดับเขตพื้นที่การศึกษา ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน หรือการทดสอบทางคณิตศาสตร์ระดับนานาชาติ